สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาไปชมวัดพนัญเชิง วัดเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยของอยุธยาเมืองเก่านะคะ ภายในวิหารวัดพนัญเชิง มีจุดโดดเด่นสำคัญคือหลวงพ่อโตค่ะ เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองอยุธยามาช้านาน แต่เดิมชื่อพระเจ้าพะแนงเชิง ชาวจีนนิยมเรียกเจ้าพ่อซัมปอกงค่ะ ซึ่งหมายถึงผู้คุ้มครองการเดินทางทางทะเล ต่อมารัชกาลที่สี่ได้พระราชทานนามใหม่ว่า พระพุทธไตรรัตนนายกค่ะ พระพุทธรูปหลวงพ่อโตตามพงศาวดารกล่าวว่าสร้างขึ้นในพศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยา ยี่สิบหก ปีค่ะ เป็นพระพุทธรูปปั้นลงรักปิดทอง ศิลปะอู่ทองตอนปลาย ปางมารวิชัย ขัดสมาธิราบ ขนาดหน้าตักกว้าง สิบสี่ เมตร สูง สิบเก้าจุดหนึ่งสาม เมตร นับว่าเป็นพระพุทธรูปสมัยอยุธยาที่ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ เบื้องหน้าประดับด้วยพัดยศแบบพัดแฉกลายทอง รูปกลีบพุ่มข้าวบิน เป็นพัดยศที่งดงามด้วยเชิงช่างที่หาชมได้ยากมากค่ะ สันนิษฐานกันว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ สร้างถวายเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ ตามหนังสือพงศาวดารเหนือกล่าวว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้าง และพระราชทานนามว่าวัดเจ้าพระนางเชิง และในพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐกล่าวไว้ว่าได้มีการสถาปนาพระพุทธรูป ชื่อพระเจ้าพะแนงเชิงค่ะสำหรับเสานะคะ เขียนสีลายพุ่มเข้าบินก้านแย่งสีแดง หัวเสาประดับปูนปั้นรูปบัวกลุ่ม กลีบซ้อนกันหลายชั้นค่ะ สำหรับประตู บานประตูไม้แกะสลักลอยตัวเป็นลายก้านขดยกดอกนูนออกมานะคะ ผนังทั้งสี่ด้านเจาะช่องบรรจุพระพุทธรูป แปดหมื่นสี่พัน องค์ เท่าจำนวนพระธรรมขันธ์ เรียกว่าพระงั่งค่ะ ภายในวัดพนัญเชิง ยังมีจุดสำคัญที่ต้องไม่ควรพลาดไปกราบไหว้ ก็คือพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปทอง ปูน และนาค ซึ่งเดิมทีเป็นเพียงพระพุทธรูปปูนปั้นทั้งสามองค์ แต่เพิ่งค้นพบภายหลังว่าเป็นทองและนาค เมื่อปูนกระเทาะออก จึงสันนิษฐานกันว่าก่อนเสียกรุง ชาวบ้านนำปูนมาพอกองค์พระไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้พม่า เผาลอกเอาทองออกไปนะคะ พระอุโบสถเป็นสถาปัตยกรรมแบบทรงโรงค่ะ วัดโดยยาว แปด วา สิบแปด นิ้ว กว้าง ห้า วา หก นิ้ว มีหน้ามุกยาว สอง วา สูงแต่พื้นถึงอกไก่ หก วาเศษ ปัจจุบันได้มีการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถด้วยค่ะ ด้านหน้าเป็นภาพเขียนมารผจญ รอบข้างเป็นภาพเทพชุมนุม และภาพพุทธประวัติชาดกค่ะ สำหรับคลิปนำชมวัดพนัญเชิงก็คงมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขออำนาจคุณพระหลวงพ่อโต ได้โปรดประทานพรให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้จงประสบแต่ความสุขโชคดีนะคะ